สวัสดีทุกท่านครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วกับบักมี่น้อยเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อ 17 พฤศจิกายน 2566 จากวังนาคินทร์คำชะโนด คำชะโนดวังนาคินทร์เพิ่นว่าติดเบิ้ลหามตอง 4185 นะครับ วิ่งรูด 4 กันที่ 5 2 ตัวมี 40 42 57 53 417 และ 504 ครับ เป็นเลข 3 ตัวเพิ่นเด้อ ขอบคุณแนวทางจากคำชะโนดวังนาคินทร์ด้วยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
พญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังธานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองนาคให้ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา